สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
เรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิง
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
สวยค่ะ แก้ตัวใหม่เป็นไงผ่านมะ
ผ่าน
ผ่าน
ค่ะคุณเพื่อนอยู่อย่างนี้นะคะสองคนนี้อยู่อย่างนี้ค่ะ
ผ่าน
นั่งมองนางว่าไหร่จะยกมือไหว้สักที
มัน นางอยู่อย่างนี้ค่ะ พอคุณเขาสวัสดีนางก็ค่อยก้มค่ะ
นิดนึง
ต้องกินยาบำรุงประสาทนิดนึง
ประสาทช้าไปหน่อย
ประสาท
ยาอะไรนะบำรุง สมองแล้วก็ประสาทมีอยู่ตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
คาแฟเพียวริคอป
นั่นไง
เมื่อกี้เธอเนี่ยเมื่อกี้เธอไปนักแล้ววันนี้เขาเร็วนะวันนี้
วันนี้เร็วนะ วันนี้เข้าเร็วนะ เอาแต่หัววันเลย
สวยไง หมั่นไส้นะเนาะ
สวย
โอ้
ดูคุณเพื่อนดิ
แซ่บอะ แซ่บมากเธอแซ่บมากวันเนี้ย
นี่ คือไม่มีใครบอกว่าสีอะไร แล้วก็คัดมานะ
อ๋อ
ไม่
จริงๆจริงๆรู้เปล่าว่าเป็นสีประจำของ INTV
จริงเหรอสีอะไร
สีส้ม
อ๋อ
สีส้ม
สีส้ม
ใช่อันนี้เกือบ
เกือบอะไรคะ
ส้มเกือบส้ม
นี่ไม่เกือบแดงชัดๆเลยค่ะสีนี้
ลายทาง
เกือบไหมคะ
ลายทางมาขนาดนี้
คืออันนี้ม้าลายถ้าเกิดไปที่ไหนไฟแดงก็ยืนถ้ายืนทันทีก็รถเบรกหมดนะคะ
ใช่
สัญลักษณ์ไฟแดงมา
คือไปไม่ได้คือตัวไปหมดขวางทางอยู่รถไปไม่ได้คือเต็มเลนถนนเลยค่ะ
นี่แค่นั่งเฉยๆก็ใหญ่แล้วนะกลางอีกเหรอ ค่ะเราฟังเพลงใครเมื่อกี้
กาลาเนาะ
กะลาวงกะลา
เป็นไงเสียงนุ่มๆลึกๆแบบ soft rock
อยากกิน
ฮะ
มา
กะลา
ไม่ นะ
บ้าจริงเขามีลูกมีเมียแล้วสิ
เขาพูดกะลามะพร้าว
อ๋อกินได้ด้วยเหรอคะกะลามะพร้าวเนี่ย
อ๋อ กะลากินไม่ได้แต่กะลาเอามาทำภาชนะได้
ก็อยากกินน่ะก็อยากกินน่ะ
บ้าสีจัน
เขาไทย
หาแมวขุดหน่อย
อืม เขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ยอยากทราบจัง
ใครไม่ใครโฆษณามะพร้าวก็มาติดต่อก็ได้นะ
แม่เบี้ย
ไม่
ขูดมะพร้าวนมหกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่เป็นแม่ช้างจ้ะ
<laughs> แม่ช้างเอางาฟาดกะลา
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
ช้างเลยเหรอ
ไม่ขูดนะคะ
อย่างอื่นไม่เอาไม่ขูดไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เอางาฟาดให้มันกะลาแตกแล้วก็แบบ
ไม่เอา
เหรอ
พี่หนักแน่นและยืนยัน
เหรอช้างค่ะไหนทำท่าแปลงดิ
เหมือนมากเหมือนมากค่ะท่านผู้ชม
ใช่เลย ใช่เลย
ใช่ไหม
จะร้องไห้สงสาร เอาเป็นไงบ้างวันนี้กะลาก็ต้องบอกว่าเป็นนักร้องสมัยก่อนก็ดังมากนะ
มากค่ะสมัยหนูก็ดังมากค่ะแบบ
เหรอ
ใช
ส่มัยน้องก็ดังค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เอ้ยเราเธอเป็นน้องฉันนี่
เคยใช่
ทันไหมเนี่ย
สมัยน้อง
น้องเจนทันไหม
ทานน้องเจนทันค่ะพี่ใบบอน
เอ๊ะรักเธอจัง
พี่โบวี่ทันไหมคะ
ไม่ทันนะคะ
เหรอเอายาตายละ
แก่สินะเรา
เปล่าค่ะพี่โบวี่ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวนี้เท่า
ค่ะ
<laughs>
ไหร่ค่ะ
พี่โบลี่
<laughs> โบลิ่งหรือโบวี่เอาดีๆเอาดีๆ
จะกิ้งให้ดูแล้วนะตอนนี้
พอดีพี่ชอบฟังเพลงไทยอะค่ะ
อืม
เขา ฝรั่ง
อืม
เปิดขึ้นมานี่เขาอินแบบว่า
ฟังเพลง
ร็อกร็อก
น้ำลายยืดเลยอ่ะ
อืม
นิดนึงค่ะ
จริง
Rock and roll
Rock and roll
ไม่กะลาเขาเป็นวง
เห็นไหม
soft rock แบบว่าเป็นร็อกเบาๆนุ่ม
ร็อกเบาๆความหมายของร็อก
ใช่
ๆความเพลงเขาจะพอมากเลยนะ
เบาๆนี่คือ
ก็เวลาเธอพูดเธอบอกนุ่มๆฉันก็บอกว่าน่ากินไง
จริงๆอ๋อ
ฉันก็พูดของฉันถูกเนาะ
ใช่ไหมเออ
อ๋อใครจะว่าเอาก็ไป
หนักแน่นแล้วก็อ่อนนุ่มอะไรอย่างนี้
เราพูดกะลากันเยอะแล้วเดี๋ยวเรามีเสียงของน้องจริงจริงแกงส้ม
ใช่ไหม
อ๋อ
น้องแก้มเรารู้จักนะเดอะสตาร์แต่มีแกงส้มมาอีกต่อไปจะเป็นแกงเขียวหวาน
นี่ส้มเนี่ยแกงส้ม
แกงบวชฟักทอง
อันนี้แกงส้ม
แกงบวชฟักทองดีกว่า
ก็จริงๆเราไปดูวิธีการของแกงส้มก็ดูแลสุขภาพกันบ้างนะคะน้องแกงส้มจากเดอะสตาร์ค่ะ
สุขภาพตัวเอง
คือหลักๆเลยต้องพักผ่อนคือจริงๆพักผ่อนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงในบางครั้งแต่ว่าหลักๆ คือเรื่องการกินคือผมว่ากินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดูแลสุขภาพ อย่างแบบอย่าอดข้าวแต่ว่ากินยังไงให้มันแบบน้ำหนักไม่ขึ้น แล้วก็แบบให้มันแบบร่างกายมีพลังงานในการไปทำงานทำนู่นทำนี่เนี่ยเป็นสำคัญเรื่องการกิน คือจริงๆต้องบอกว่าผมอะมีเวลาออกกำลังกายไม่ได้แบบเยอะแบบถึงขั้นแบบโอ้โหบ้าบ้าคลั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องทำงานแต่ว่าเราใช้ว่าเรากินให้ถูกแล้วก็เล่นเล่นเล่นให้มันแบบถึงนะครับแล้วมันก็จะโอเค อาจจะไม่ได้มีเวลาไปแบบวิ่งเยอะอะไรมาก แต่ว่าก็ให้ร่างกายมันสุขภาพแข็งแรง ต้องดูด้วยว่าอาหารเสริมเป็นเกี่ยวกับอะไรคืออย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันก็มีออกมาเยอะแล้วบางอย่างถ้าศึกษาดีมันอาจจะมีต้องดูด้วยว่ามีผลข้างเคียงกับ ตับหรืออะไรหรือเปล่าคือยังไงดูนิดนึงแล้วกันเรื่องสำหรับอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อหรือว่าสรรพคุณอะไรต่างๆนะครับยังไงดูดีๆแต่ว่าถามว่าถ้ากินถูกกินเป็นมันช่วยไหมมันช่วยแน่นอนครับจริงๆช่วยเรื่องการดูแลสุขภาพเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเทรนด์เหมือนกันนะครับเรื่องของการแบบไม่ว่าจะฟิตร่างกายหรือว่ารวมไปถึงการกินนะครับก็อยากให้ศึกษา ให้ถูกต้องแล้วกันจะได้ไม่เกิดอันตรายกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิตามินต่างๆหรือว่าการทานอาหารจะได้ไม่โทรมหรือว่าไม่เกิดอาการแบบเฮ้ยป่วยหรืออะไรจากการที่เรารักษาสุขภาพครับ
ค่ะเป็นไงแกงส้ม สีส้ม
แกงส้ม สีส้มแกงส้มอร่อยอร่อย
ส้ม
อ่า
ชอบกินแล้วแซ่บกินแล้วแซ่บ
ก็สวยวันนี้ต้องยกให้เขาค่ะคุณผู้ชมคะ
ปันหนึ่ง
แซ่บมากแกงแซ่บมาก
ก่อนหน้านี้เธออดข้าวมา3 วันไหม
กลัวพุงออกค่ะกว่าจะได้ใส่ชุดนี้ต้องแบบว่านิดนึงค่ะ
อ้าย
จริงๆแล้วไม่หรอกเราทาน
ก็ ดีท็อก
ค่ะ
เครื่องดื่มยายหางกลิ่นกีวีนะคะก็
ค่ะ
มันจะช่วยให้แบบพุงเรายุบได้ด้วยเพราะว่า
จริง
นะคะ
โบวี่เนี่ยผอมจริงคือเป็นคนที่แบบตัวเล็กจริงแต่แบบว่ามันก็มีบางส่วนที่แบบว่าเราไม่ต้องการมันก็โผล่ออกมาอย่างเช่นพุงอย่างเงี้ยเพราะว่าเรากินแล้วเรานอนเลยบางที
มีพุง นาง present ดีมากนะมีบางส่วนที่ไม่ต้องการโผล่ออกมาเนี่ย
ใช่อย่างเช่นหน้าท้องอะไรเงี้ยท่านผู้ชมคะกินก่อนอาหารเย็นนะคะประมาณ
ค่ะ
10-15 นาทีนะคะผสมไปครึ่งแก้วแล้วก็คนแล้วก็ทานเลยนะคะแล้วก็ดื่มน้ำต่ออีกหลังจากนั้นประมาณ 1-2 แก้วนะคะก็จะช่วยให้ท่านนะคะรับประทานอาหารได้น้อยลงนั้นก็จะทำให้น้ำหนักคุณลดลงด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าเราทานหลังอาหารได้ไหม
ก็จะ
ทานหลังอาหารมันก็จะอิ่มมาก
มันก็จะทำให้อิ่ม
ก็
คือ
ใช่
ทำให้อิ่มมากขึ้น
พื้นที่มันเยอะมาก
ก็เหมือนกับว่ามันไปช่วยย่อยสิ่งที่เราทานเข้าไปไง
ใช่ อืมใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทานก่อนมันก็ทำให้เราทานน้อยลงก็น้ำหนักลดแต่เราทานหลังก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่ลืมทานก่อนก็ไปทานหลังได้เหมือนกันเ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ก็ได้ค่ะ
หมือนกับว่าไปขับ อุจจาระในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นค่ะเราถึงได้ย้วยกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ รู้สึกไหมคะว่าเวลาทานเข้าไปแล้วอะถ่ายจะเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่มวลอุจจาระมันจะ
ค่ะ
อืม
เพิ่มมากเพราะว่ามันมีสารสกัดของตัวไซเลียม
แต่คนนี้ไม่รู้เยอะขนาดไหนเนาะ
น่าจะเยอะกว่าพวกเราอะ
เมล็ดเจเลียมทำหน้าที่
ทำหน้าที่ในการมันจะไปดูดซึม
พอง
นะคะ
สิ่งสกปรกภายในลำไส้
สารพิษสารเคม่
ใช
คือีลำไส้ของเราเนี่ยมันจะแบบมีพวกผนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเรากินปิ้งย่างมากี่สิบปีมันก็ไปอยู่ในนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ไปหมักหมมอยู่ในนั้นแหละค่ะ
จริง
ก็เสริมนิดนึงอาหารปิ้งย่างนี่ก็คือถ้าเกิดว่าคนไทยเราชอบกินมากๆแต่จริงๆมันเป็นแหล่งของการสะสมโรคมะเร็งนะคะโดยเฉพาะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ย่างแล้วไหม้เนี่ยอันตรายมากนะ
ถูกต้อง
จริง
เหลือเวลาเล็กน้อยเราไปฟังเพลงกันต่อค่ะ
แค่คนบนพื้นดินสา
ไม่ใช่เจ้าชาย
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการผู้หญิงอยากสวยนะคะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ อุ้ยน่าสงสารน่า
ไม่ทันค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ทันเพราะว่า
สงสาร
มัวแต่ห่วงสวยใช่ไหม
ยัง ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ห่วงสวยค่ะยังจับเสียงแบบปกติพี่
น้องคือเสียงเขาแบบเนาะน่ารักแต่เราอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
อืม เราจับเสียงไม่ทันไงจังหวะ อย่างพี่เจนพอไหว้เสร็จหรือว่าอะไรเสร็จเราจะจับ
ไม่เป็นไรได้ 1 2 3
เหมือนแบบเราจะนับลมของพี่เจนถูกแล้วอันนี้ยังไม่ชิน
อืม ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ไหม
แสดงว่าได้ 3 เต็ม 10ไม่เป็นไรค่ะก็ได้อยู่เขาก็เธอก็
เอาไหม
ไม่
แอบอยู่
ต้องหลายๆครั้งเดี๋ยวเราก็ชิน
ต้องอย่างที่บอกว่าเธอต้องได้แค่3 เต็ม 10ไง
หรอ
อยากได้เต็ม 10ก็ต้อง
ขอ30ได้ไหม
อะ
30
30มันเบิ้ลเลยอ่ะดิฉันไปไม่ถูกอ่ะเป็นไงน้องเนยโชติก
หรอ ใช่
ชื่อน่ากิน
า
สวยเซ็กซี่มากผู้หญิงคน
มาก
เป็นรุ่นพี่พวกเรานะ
นี้เก่ง
อ๋อ
ก็ตอนที่ไม่ทำคุณเธอก็ธรรมดานะ
ใช่ไหม
อืม
แต่พอคุณเธอไปสันมาเนี่ย
สวย ทำจนสวย
คนเราถ้าสันพอดี
ก็จะเป็นแบบนี้
มันก็จะสวยพอดี ถ้าสันเยอะเหรอมันก็นะบางคนเพี้ยนไปเลยนะนางเอกหลายคนนะคะก็ไม่อยากให้ไปสันเยอะขนาดนั้นถ้าคุณสวยอยู่แล้วพื้นฐานคุณสวยแล้วเติมแค่นิดเดียวก็ได้นะคะอย่างน้องเนยโชติกาที่คือหน้ามือเป็นหลังมือแล้วคือเธอสว่ยสวยแต่พอดี
อืม ใช สวย ใช่แล้วก็เล่นละครก็เก่งใช่ไหม
ทำบน นางมาร้ายไหม
ใช่เล่นแบบว่าฉากแบบว่าบทร้ายเยอะมากแต่ก็
ร้ายไหมคะ
ร้ายฉันร้ายมากนะจ๊ะ
เหรอคะขอบอกนะคะตัวจริงว่าร้ายมากๆค่ะร้ายเรื่องอะไรคะโก้
ฮะ
โก้ไง
โอ้ยฉันละจะเป็นบ้า
จะบ้าแล้ว
สองคนนี้อีกคนนึงก็พยายามจะเล่นอีกคนนึงก็งงงงงงงดิฉันก็โอ๊ยดูแล้วก็หมั่นทรงหมั่นไส้นะคะ
พี่มือเนอะ
อันนี้ตัวโกงของแท้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ตัวโกงของแท้ค่ะนั่งมองอยู่นานอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นั่งมองอะไรกันเนี้ยดิฉันก็พยายามโยนไอ้ฝั่งนี้ก็เฮ้อ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะประมาณนั้นก็
เขารู้สึกช้ามาก
เราไปฟังเสียงเนยกันดีกว่านะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเองค่ะ
หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เสพติดความหอมเลยค่ะ จริงๆก็จะหนักประมาณนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ควบคุมแต่ว่าก็ไม่ได้ทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือผอมลงหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ผอมลงอ๋อตอนนั้นคือไปญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องอ้วนมากแน่ๆเลยคือไปทานเยอะคือ10 วันที่ไปคือไม่มีทริปอะไรเลยค่ะนอกจากการกินอย่างเดียว ก็เลยเอาโควิดไปกินต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่างสรุปว่าลดลง3 กิโลค่ะ ก็เลย <laughs> ผอมลงของดีอย่างนี้ ไม่ได้ขายของนะ อายจังเลย แนะนำทุกคนเลยค่ะที่เจอ
เป็นว่าที่เศรษฐีนีได้หรือยังคะธุรกิจรุ่งขนาด
โอ้ยเขาบอกว่าต้องยอมรับจะได้เป็นอย่างนั้นค่ะแต่จริงๆยังเลยเพิ่งจะเริ่มได้ไม่นานนี้เองค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะทุกคนก็มี product ของตัวเองค่ะแต่ว่าของเราที่เรามั่นใจนี้ ก็คือ <laughs> ข่าวเศรษฐกิจ <laughs> ที่เรามั่นใจก็คือคุณหมอค่ะคุณหมอเราค่อนข้างจะเป็นคนที่เก่งเลยแล้วก็เป็นแพทย์ที่เขาเรียกว่าลดน้ำหนักโดยเฉพาะเป็น10 ปีแล้วก็ดูแลดาราเซเลบหลายคนเลยค่ะก็เลยแบบมั่นใจกับลองกับตัวเองแล้วดีมากๆก็เลยมั่นใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะเป็นไง
อืม
อดดูเลย
ใช่ไหม summer นี้ไม่ได้ดูเลย หุ่นดีดีเฟี้ยเฟียสะบึ้มอึ้มอึ้ม
เออ จริงๆแล้วก็ผอมนะ
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่า
เขาแบบเอวเป็นเอวตูดเป็นตูด
หน้าอกเป็นหน้าอก
เป็นหน้าอกใช่ไหม
แต่ก็บอกแล้วทำแต่พอดีอะก็ได้แต่นี่ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่
เกินค่ะ
เกินมานิดหน่อย
เกินไป
เกินไม่นิดเยอะเลย
ไม่เป็นไร
ใช่ แต่อย่างน้องเนยเนี่ยต้องทานซินเดีย
ใช่ไหม
อืม
ทานแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ข้างในมีกลิ่นหอมยังไงคะหอมยังไง
ใช่
ก็หอมแบบหอมหอมธรรมชาตินะคะไม่ใช่หอมปรุงแต่งนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
การที่หอมปรุงแต่งนี่คือไม่ใช่อาจจะมีสารเคมีเจือปนได้แต่ของเราสารสกัดทั้งหมดทำมาจากธรรมชาติและนำเข้าจากยุโรปเป็นสารสกัดที่เป็นเกรด
อ่า
A ทั้งนั้นนะคะก็คือจะมีพวกเปลือกสนในทำให้ผิวพรรณเราสดใส
ค่ะ
จมูกถั่วเหลืองดูแลสุขภาพภายในอย่างสุดยอดทีเดียวเชียวค่ะ
อือฮึ อืมค่ะดิฉันแอบดมของโบวี่มา
ตายละตอนไหนเนี่ย
ฮะ ตอนไหนคะพี่เจน
อ๋อ
ตอนไหนคะ
ดิฉันบอกหรือเปล่าว่าฉันจะดมตรงไหน
บ้า
อ๋อ
ผ
จริง
ม
จริงเหรอคะ
คิดลึก
คิด
คิดลึก
คิดเยอะเลยค่ะ
ไม่หนูก็คิดค่ะเพราะว่ากำลังพูดถึงเรื่องภายในอยู่พอ
จริงเลยใช
จ
่
แบบพอ
ริงๆก็บอกว่ามันมีกลิ่นหอมจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าไปช่วยในเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงไงคะมันก็ไปปรับฮอร์โมนมันก็หลั่งสาร
อืม อ่า อ่า
ดึงดูด